แล้วผิวใสเพราะว่าอะไร เพราะว่าเลือดลมมันเดินดี เลือดของเราอะค่ะ ข้างในเนี่ย เวลาเรากินอาหารในชีวิตประจำวัน เราโดนอากาศที่เป็นพิษนะคะ กินอะไรแล้วแต่เข้าไปนะคะ มันเรียกว่าการสะสมพิษหรือการสะสมของเสียในเลือดนะคะ พี่กินผลไม้สมมุตินะคะ ผลไม้มีอะไรบ้างนะน้ำตาลในเลือดสูง เพิ่มกรดในร่างกายความร้อนสูงละนะคะผักต่างๆมีอะไรบ้าง บางทีมียาฆ่าแมลงนะคะ หรือสารกันบูด ฟอร์มาลีนจากพวกกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าพิษเข้าไปในตัว แล้วมันจะฝังอยู่ในเลือดของเรา กลายเป็นเลือดเป็นพิษ ถ้าเรากินน้ำผลไม้หวานกระป๋องอะไรเงี้ย น้ำผลไม้กล่อง ความหวานจากน้ำตาลเข้าไปเยอะเกินไป เขาเรียกว่าเพิ่มกรดในเลือด ดังนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นในตัว มันจะเยอะนะคะ ผิวมันจะหมอง หรือมันพยายามถ่ายพิษออกทางผิว บางคนจะกลายเป็นแบบผื่นขึ้นตามตัวหรือแดงหรือร้อนในอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าพิษมันสะสม ดังนั้นตัวเนี้ยคือตัวปรับนะคะ ชาตัวนี้คือตัวปรับเลือดให้มันสะอาด คือล้างพิษนั่นเอง ล้างของเสีย ไม่ใช่ล้างในลำไส้เท่านั้น ปรับทั้งระบบเลือด เลือดมันไปทั้งตัว ล้างของเสียทั้งเลือดมันออก ดังนั้นผิวมันก็จะใส ธาตุของพี่มันร้อนอยู่ พี่กินชาไปนะคะ กินแบบอ่อนๆ มันจะกลายเป็นฤทธิ์เย็น มันจะปรับสมดุลให้ร่างกายเราเย็นขึ้นนะคะ ไม่ร้อนเกินไป ถ้าพี่ไปกินเข้ม อันเนี้ยมันจะร้อน เดี๋ยวมันจะผิวมันจะหมองไปอีก ให้กินสลับกับธาตุของตัวเอง วันไหนตัวเองเป็นธาตุเย็นสมมุตินะคะ อยู่ในที่อุณหภูมิหนาวมากเลยเลือดไม่เดิน ให้กินชาแบบเข้มๆอุ่นๆ มันจะเป็นยาฤทธิ์ร้อนเนาะ ถ้าใครร่างกายร้อน ให้ชงชาแบบอ่อนๆ มันจะกลายเป็นฤทธิ์เย็นอย่างเงี้ยพี่เข้าใจไหม เข้าใจก็น่าจะเข้าใจอยู่นะ มันเป็นการปรับสมดุลร่างกายและถ่ายพิษ ถ่ายพิษก็คือเอาของเสียเหมือนทำความสะอาดเลือดหรือฟอกเลือดภายในออกทางปัสสาวะอุจจาระทุกวันทุกวัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสของการเกิดโรคมันจะไม่มี ถามว่าสินค้าตัวนี้คืออะไร ชาภู่หลานของยุ้ยคุณสมบัติมันไม่ได้เป็นยารักษาโรคนะคะ เขาเรียกว่าเป็นตัวปรับธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟให้มันอยู่ในอุณหภูมิปกติหรือสมดุลแค่นั้น
ค่ะ
นะคะนะคะ ถ้าสมดุลของร่างกายเราดีอ่ะเลือดมันดี ผิวมันจะดีเองนะ โอเค
ค่ะ